ต๊อดปิติตั้งคำถามสั้นๆชวนคิดทำชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างต๊อดปิติภิรมย์ภักดี สามีของนางเอกสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่างนุ่นวรนุช โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และเห็นความเคลื่อนไหวของหนุ่มต๊อดผ่านเฟซบุ๊กบ่อยครั้ง อย่างล่าสุดได้โพสต์คำถามชวนคิด และชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นโดยมีใจความว่าท้อแต่ไม่ถอยหรือถอยเพื่อไม่ท้ออันไหนดีกว่ากัน และบอกต่อว่า ผมว่าอันแรกมันคือวิธีการบริหารความคิด ส่วนอันที่สองมันคือการบริหารจัดการปลอ ผมสบายดีครับ งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นทั้งบอกว่าไม่ท้อและก็จะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ไม่ท้อแล้วก็จะไม่ถอยครับ แล้วสถานการณ์ครับ ถอยค่ะแต่ไม่ท้อไปต่อขอตั้งหลักแป๊บค่ะเฮีย อันไหนดีหรือทั้งสองแบบดีนะ ถอยมาตั้งหลักค่ะ ท้อแต่ไม่ถอยค่ะเฮียต๊อดเป็นต้น แล้วทุกคนล่ะคะว่าไงเอ่ย